โอเลทุกท่านสวัสดีครับผมกับผมนายซีอุสเช่นเดิมมาอยู่กับเกม War Thunder เกมฟรีที่พวกคุณหาได้ทั้งใน Steam หรือว่าจะใช้ลิงก์ใต้ล่างนี้ในการสมัครเกมและก็ดาวน์โหลดเกมนี้ ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงอย่างมาก ส่วนวิธีการสมัครครับอยู่ทางด้านขวาบนที่เป็นเครื่องหมายตกใจมีลิงก์ไปอยู่นะครับผม โอเคทุกท่านนะครับผมสืบเนื่องจากว่าพวกเราได้ทำการเข้าสู่ patch สองจุดสองห้า The Sky Guardian กันมาแล้วนะครับผมผมก็เลยบอกว่ายังไงก็ขออนุญาตเปิดศักราชเลยแล้วกันสับใน patch นี้นะครับกับตัวใหม่เลยนะครับนั่นก็คือ เอ็ม ห้าสิบสามทับห้าสิบเก้า นะครับผมนี่ครับเป็น SPAA หรือเปล่านะครับสำหรับบางคนอาจจะเรียกว่า Tank Destroyer ที่มีอัตราการยิงสูงก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ทีนี้หลายๆท่านครับอาจจะสงสัยว่าว่าเฮ้ยไอ้คันนี้มันคืออะไรหรอแล้วมันเป็นของประเทศอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ เล่าสู่กันฟังนะครับผมเรื่องราวของรถคันนี้นะครับเป็นจัดได้ว่าเป็นรถหุ้มเกราะนะครับผมนามว่า เอ็ม ห้าสิบสามทับห้าสิบเก้า Praga นะครับผมหรือว่าอีกชื่อนึงก็คือเรียกว่า Lizard ก็ได้นะครับรถหุ้มเกราะคันนี้นะครับผมมันเป็น รถของประเทศเช็กนะครับผมซึ่งถ้าผู้คุณสังเกตทางด้านซ้ายบนของพวกคุณนะครับจะมีธงประจำชาติของเขาอยู่นะครับ Czech Republic นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็จริงๆอ่ะต้องต้องขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงนะครับผมจริงๆนะครับผมก่อนที่จะมาเป็น Czech Republic นะครับ ประเทศตรงนี้นะครับเคยเป็นประเทศที่เรียกว่าเช็กโกสโลวาเกียมาก่อนนะครับผมแต่ว่าตั้งแต่ในช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับก็ได้ทำการถูกแยกตัวออกมาเป็นประเทศเช็กหรือสาธารณรัฐเช็กกับประเทศสโลสโลวาเกียหรือสาธารณรัฐสโลวักนะครับผมทำการใช้งานครับผมตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยมานะครับผมแล้วก็จนถึงประมาณปี สอง พันสาม ก็ทำการถูกปลดประจำการลงนะครับในประเทศเช็กหรือเชสเกียประมาณนี้นั่นเองนะครับผมของรถนะครับเป็นตัวโครงนะครับมาจากอ่ารถอ่ารถบรรทุกหกล้อนะครับผม Six Wheel Drive นะครับผมที่ชื่อว่า Praga วี สาม เอส นะครับผมแล้วก็ทำการติดตั้งปืนคู่ สามสิบ มม แซด เค สี่ห้าสาม แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีเวอร์ชั่นของประเทศเช็กของเขาด้วยนิดนึงนะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นยังไง ก็สำหรับปืนของมันเนี่ยนะครับผมเป็นปืนที่ขนาด สามสิบ มม ซึ่งแน่นอนแหละครับว่า สามสิบ มม นี้นะครับผมก็ยิงอะไรก็เกือบเข้าหมดทุกลำทุกคันอยู่แล้วนะครับยิงกับเครื่องบินก็ร่วงหมดนะครับยิงกับรถถังบางๆก็ถือว่าสบายมากๆสำหรับมันนะครับผมแต่ทีนี้นะครับผมในเรื่องของศักยภาพของปืนของเราเนี่ยนะครับมันก็จะมีข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆอย่างแรกเลยก็คือกระสุนของเรานั้นมีจำกัดมากๆต่อหนึ่งชุดหนึ่งนะครับหนึ่งชุดหนึ่งนะครับอ่าเราสามารถใช้กระสุนได้ถึงหนึ่งร้อยนัดต่อชุดหนึ่งนะบอกไว้ก่อนต่อชุดหนึ่งแต่ทีเนี้ยมันแยกออกมาเป็นห้าสิบนัดนะครับกระบอกละห้าสิบนัดนะครับแล้วก็รถของเราเนี่ยครับก็สามารถแบกกระสุนได้ไปเพียงแค่สี่ร้อยนัดเท่านั้นนะครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับสี่ร้อยนัดเนี่ยก็คือเอาง่ายๆก็คือทำการแยกออกมาเป็นหนึ่งร้อยนัดนะครับก็เท่ากับว่าเราสามารถใช้ได้เพียงแค่สี่ชุดเท่านั้นนะครับผม ก็ถือว่าว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแบบว่า มีจำกัดมากๆแล้วก็แนะนำว่าพยายามยิงอย่างประหยัดด้วยนิดนึงนะครับเพราะว่าอัตราการยิงเราอยู่ที่สี่ร้อยนัดต่อนาทีถ้าพวกแม้ว่ามันจะรู้สึกว่ามันเหมือนจะช้านะแต่ว่าถ้าพวกคุณยิงเพลินมากเกินไปนะครับมันก็สามารถที่ทำให้คุณนะครับหมดกระสุนไปได้ไปได้โดยแบบง่ายๆเลยเอาง่ายๆนะครับดังนั้น คิดจะยิงกราดใครสักคนหนึ่งนะครับมั่นใจก่อนนะว่ากระสุนเหล่านั้นมากพอที่จะยิงมันเข้าแล้วก็มีประสิทธิผลนะครับผมตามราชนั้นเนอะส่วนเรื่องของ modifications นะครับผมพวกคุณก็อาจจะเห็นได้ว่ามันจะมีกระสุนเนี่ยนะครับจะมีหมดสาม สามชุดนะครับ default อ่ากระสุนอ่า A อ่าเอามาเรียกมาเรียกว่านะ fragmentation incendiary นะครับอันนี้ก็อารมณ์คล้ายๆกับอ่ากระสุน แบบ อ่า เอส อี อ่ะนะครับผมแล้วก็ อาร์ เอส วี เอ พี ที ก็คือกระสุน เอ พี นะครับผมถามว่าไอ้สองตัวนี้มันต่างอะไรกับ default ก็เอาง่ายๆก็คือ default เนี่ยมันจะมีการผสมผสานระหว่างกระสุน เอส อี แล้วก็กระสุน เอ พี ในตัวเดียวกันและไอ้สองชุดนี้ก็คือทำการเอาไอ้กระสุน เอ พี กับ เอส อี แยกออกมาเป็นคนละชุดนะครับผมก็คือจะมี เอส อี ล้วนแล้วก็ เอ พี ล้วนแบบนี้นะครับผมตามนั้นงั้นหมายความว่านะครับอันนี้แล้วแต่พวกคุณนะแต่ส่วนตัวผมว่าคือเนื่องจากว่าเราเอากระสุนได้ไปน้อยค่อนข้างเรียกว่าน้อยเลยอะนะครับผม ก็ผมแนะนำว่าให้เป็นอะไรสักอย่างเป็นล้วนๆไปเป็นอย่างๆไปเลยนะครับจะ เอส อี ล้วนก็ได้หรือจะเป็น เอ พี ล้วนก็ได้แต่ว่าถ้าพวกคุณสามารถจัดสรรได้ว่าเอ้ยจังหวะนี้ควรใช้แบบนี้จังหวะนี้ควรใช้อะไรกระสุนแบบนี้อะไรเงี้ยก็แล้วแต่กันไปแต่ว่า อ่าเราพูดถึงนะว่าถ้าในกรณีที่พวกคุณนะครับไม่รู้ว่าเฮ้ยในสถานการณ์ในแต่ละสถานการณ์เนี่ยนะครับคือเราไม่รู้ว่าเราเราต้องเจออะไรบ้างเราจะรถรถถังหรือเปล่าหรือว่าเราจะต้องเจอกับเครื่องบินนะครับก็ง่ายๆว่าคุณใช้กระสุน default เริ่มแรกสุดนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็น choice ที่เลือกที่ดีมากๆเลยนะครับจากตรงจุดนี้นั่นเองส่วนเรื่องของแนวทางการ modifications นะครับผมก็จะมี part เอ พี อี horizontal นะครับแล้วก็ elevation mechanism เพียงแค่นี้นะครับส่วน fire power อันนี้พวกคุณจะจะทำการ research หรือจะวิจัยก็ได้แล้วแต่พวกคุณเอ๊ะ research กับวิจัยกันเหมือนกันดีกว่านะครับ sorry ตามนั้นแหละนะครับส่วนที่เหลือคุณจะไปอัพในเรื่องของอ่ากำลังเครื่องแล้วก็เรื่องของ mobility อะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ากำลังเครื่องของเราก็ถือว่าถือได้ว่ามีความสำคัญเหมือนกันนะครับผมยิ่งคุณอัพได้เยอะการสตาร์ตตัวของเราก็จะเร็วขึ้นแล้วก็รอบหมุนของอ่าเครื่องของเราเนี่ยครับก็จะทำการเพิ่มมากขึ้นกำลังเครื่องจะเพิ่มมากขึ้นนะครับผมก็ทำให้เราวิ่งได้อ่าเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับผมตามนั้นฉะนั้นแล้วก็ในส่วนของ customization นะครับนี่คือนี่คือสี standard นะครับอันนี้คือสี winter นะครับสี forest นะครับสี tricolor สี tricolor desert นะครับสี bicolor desert แล้วก็สุดท้ายคือ bicolor winter camouflage นะครับแบบนี้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันในแมตช์นะครับว่าจะลงประมาณไหนนะครับผมแต่ว่าผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าคือถ้าพวกคุณไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปนะครับใช้กระสุน default เป็นการดีที่สุดแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่เขากำลังชุลมุนวุ่นวายจะเป็นการดีมากๆนะครับก็ตามนั้นเนอะเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหลังแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างที่เราสามารถยิงเข้าแล้วมีอะไรบ้างที่เราพยายามหลีกเลี่ยงจะดีที่สุดนะครับผมไป ก็อย่างที่พวกคุณเห็นกันนะครับว่าเราจะเจอกับพวกอ่า Panther Tiger อะไรพวกเนี้ยค่อนข้างบ่อยเลยนะครับผมแน่นอนอยู่แล้วครับว่าถ้าเป็น Panther อย่างเงี้ยนะครับเราก็ต่อให้ต่อให้เป็นกระสุนของพวกเรานะนะครับมันก็ยากนิดหนึ่งอะนะครับคือเก้าสิบเอ็ดมิลเนี่ยนะครับแม้ว่านั่นคือการเจาะเกราะสูงสุดนะครับแต่ว่าหมายความว่าถ้าคุณเริ่มยิงในระยะที่ไกลขึ้นนะครับมันก็จะต่ำลงนะครับก็หมายความว่าเราพวกคุณนะครับก็อาจจะต้องอ่ายิงกับพวกมันยากหน่อยแม้ว่ามันจะยิงเข้าก็ตามแต่แต่ก็คือพยายามพวกคุณนะครับต้องทำการเข้าไปในระยะที่เราสามารถมากพอที่จะยิงแบบอ่าแบบเข้ามันได้อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมนั่นหมายความว่าพวกคุณนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่ามันไม่ใช่ว่าเป็นระยะไหนมันก็จะเจาะเกราะเก้าสิบเอ็ดมิลเนอร์บอกไว้ก่อนแต่ว่าถ้าเป็นพวก light tank อะไรพวกนี้นะครับมันก็อ่าก็อาจจะพอไหวอยู่นะครับแม้ว่าแม้ว่ามันแม้ว่ามันจะไกลก็ตามแต่ถ้าเป็น Panther หันด้านข้างให้อะครับเราพอสู้ไหวเนอะบอกไว้ก่อนย้ำนะครับถ้าเป็น Panther เนาะแต่ถ้าเป็นอ่าพี่ Tiger หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับด้านข้างอาจจะพูดยากหน่อยนะครับผมคือมันมันยิงได้แหละนะครับแต่ว่ามันต้องอยู่ในระยะนิดนึงแบบเนี้ยนะครับผมยิงด้านข้างโอ้ เจ็ดจุดสาม เลยเหรอ อืม เอ็ม เอ เอ็ม แอล ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่ามุมก้มเราค่อนข้างมีน้อยนะครับ แล้วก็ อ่า มุมเงยเราค่อนข้างโอเค ไม่ไม่ไม่เชิงว่าแย่ เพียงแต่ว่าผู้คนก็ต้องจำเป็นที่ต้องให้ยิงมันโดนๆหน่อยเท่านั้นแหละ อ่า Panther มาพอดีเลย เห็นไหมครับ ถ้าเป็น Panther เรายิงได้นะจากด้านข้าง แต่ว่าถ้าเป็นพวกคันอื่นๆอะไรถึงเนี้ยก็ บอกตรงว่าพูดยากมาก ยิงไทเกอร์สองนะครับ คือพวกคุณ คือถ้ามันไม่ยิงพลาดอ่ะ คือถ้ามีโอกาสนะ คือพยายามยิงตัดปืนมันก่อนอ่ะ แล้วคุณพยายามหนีออกมาเลย เพราะว่าถ้าคุณยิงสู้เนี่ยนะครับผม มันสิ้นเปลืองนิดนึง กระสุนเราก็มีจำกัดนะครับผม กระสุนมีจำกัดมาก แนะนำให้ไต่ตองให้ดีๆก่อนที่จะยิงอะไร โอ้ my god โอ้ยไม่ทัน ตายก่อน เนี่ยครับ ก็จะเห็นเลยว่าพวกคุณนะครับ มีความสามารถมากพอที่จะยิงตัดปืนชาวบ้านได้ ถ้าคุณไม่ตายเสียก่อนนะครับผม เอ้ย ไอ โอเค ปากกระบอกปืนพัง ทีนี้แหละโอ้ยิงตรงไหนวะเนี่ย กระสุนเหลือน้อยมากเลยอะ เราไม่มี faction ไหนที่แบบว่าเรา ไม่มีตรงจุดไหนที่เราพอที่จะไปยึดได้เลยนะ ต้องเน้นไปทางจุดหนึ่งแล้วล่ะ ไป แวว โอ้ย ชิบหายละชิบหายชิบหายชิบหาย ก็ว่าอยู่ยิงไม่ได้ ปากกระบอกปืนพังอีก ผมว่าผมต้องอ้อมโลกก็แล้ว เอออย่า อันนี้ อ้าย เราเราต้องเป็นอีอีสู้ชีวิตอีกแล้วเหรอเนี่ย ข้างๆมี ที ซี ซี รออยู่นี่ แบนเนอร์ โอเค โอ้ เอ อาร์ แอล ก็พอไหวแล้วนะ กระสุนจะหมด กระสุนชุดสุดท้าย เราก็คงไม่สามารถใส่กระสุนได้แล้วล่ะ นอกจากเราต้องทำการยึดเสียก่อน Panzer โฟร์ อยู่ข้างๆเลย Panzer โฟร์ อยู่นี่ เฮียกูก็สาดกระสุนไม่ได้โว้ย เจ๋ง thank you โอ้ยกระสุนกูก็สาดไม่ได้ เก็บเครื่องบินมาอีก อ่าฮ่าฮ่าฮ่ามันสาดไม่ได้อะถ้ากูสาดได้กูยิงมึงไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอมันมันบินมาทางนี้ทีแล้วกัน กระสุนจะกระสุนจะหมด โอเคล่วง ไม่ต้องถึงมือเราแล้ว โอเคเติมคนเลย โอ้ยเอเอสู้ชีวิตชิบหายเลย โอ้ยเหรอแพนเทอร์สอง โอ้ เจ ยู แปดเจ็ด โอ้ลีครับชิปห้องแล้ว แพนเทอร์มาอยู่ตรงนี้ เออดู เรียบร้อยบ๊ายบาย เครื่องบินฝั่งเรา เฟอร์ดินานด์ชิปหายแล้วเฟอร์ดินานด์เรายิงไม่เข้าอยู่แล้ว <laughs> มีเฟอร์ดินานด์อยู่ด้านหน้าเราแล้วก็มีไม่ใช่ไม่ใช่เฟอร์ดินานด์ดิมีไอ้แพนเทอร์แพนเทอร์สองอยู่ด้านหน้าเราเลย โอ้ my god คือเราก็อยากจะช่วยอยู่หรอกนะอุ่น ไม่ทันเลย โอ้สุดยอด เนี่ยประมาณนี้ครับทุกท่านนะครับผมถ้าใครอยากจะเล่นนะครับผมตัวนี้นะครับอยู่ในแรงค์สี่นะครับของทางฝั่งของโซเวียตนะครับเป็นตัวที่ต่อมาจากเจ้า บี ที อาร์ แซด ดี นะครับก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตอาจจะมีการอัปเดตบ้างอัปเดตขึ้นมาบ้างหรือเปล่านะครับผมคือณตอนนี้นะครับผมทาง เอส เอ เอ ของทางของ Faction โซเวียตเนี่ยนะครับก็เกือบที่จะเรียกว่าครบครันนะแต่ก็มันก็ยังไม่เกือบทุกแรงนะครับแต่ก็อาจจะต้องมีหลายจุดที่มันอาจจะต้องต้องมีการเพิ่มเติมกันเข้ามาเสริมเติมแต่งกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม สิบจุดศูนย์ นี่ยังขาดอยู่นะครับ แล้วก็อีกหลายหลาย Battle Rating ที่มันยังขาดขาดหายหายอยู่บ้างนะครับก็นั่นคือสิ่งที่มันขึ้นกับอนาคตว่าบางทีอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทาง War Thunder เขาอาจจะไปขุดคุ้ยมาหรือไป ท่องอ่าย้อนเวลากลับไปแล้วก็ไปหาอะไรสักอย่างมาได้นะครับผมก็ต้องแล้วแต่กันไปเนอะโอเคนะงั้นก็เจอกันคราวหน้าครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตวันนี้สวัสดีครับ